สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไทยแล้ว และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Cross ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ฟังก์ชันแรกเลยค่ะ เรามีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ นี่ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานนะคะ สายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังนะคะ สามารถสั่งปิดได้ค่ะจากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังตัวนี้ได้เลย ยังมีในส่วนของ safety ความปลอดภัยนะคะ นี่เป็นระบบกันหนีบค่ะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเดี๋ยวลองปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะค่อยๆลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ สามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย นี่ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งเท่านั้นเอง จะสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ เรามีในส่วนตัว kick sensor นะคะตำแหน่งจะอยู่ฝั่งนี้เลย นี่เซ็นเซอร์แม่นยำมาก ๆ เลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ Toyota Yaris Cross ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ